สวัสดีครับผมหมออีกาหนูทดลอง Lazada กลับมาอีกแล้วครับผม ก็รีวิวสินค้าจาก Lazada นะครับผมเป็นหนูทดลอง Lazada ครับผม เผื่อใครสนใจสินค้าบางตัวที่ผมรีวิวอยู่นะครับผมอยากรู้ว่ามันดีไหมใช้ได้ไหมสนใจไหมก็ลองดูก่อนนะครับผมถูกใจแล้วค่อยซื้อไม่ถูกใจจะได้ปล่อยผ่านข้ามไปไม่เสียเวลาครับผม ก็พอดีผมก็สั่งไอ้นี่มาครับผม อย่าถามผมนะว่าอะไรผมก็จำไม่ได้เพราะผมก็สั่งเยอะเหมือนกัน มันคืออะไรวะ อย่ามากความเลยแกะดูเลย1 2 3 4 5 6โอเค นี่มันคืออะไรครับ มันคือประมาณผ้าห่มวิทยาศาสตร์นะครับ Energy Rescue Blanket ไอ้ตัวนี้นะครับผม The Soil Up to Use โอ้โห ไอ้ตัวนี้จะเป็นของที่รีวิวไม่ได้ครับต้องใช้ครั้งเดียวทิ้งนะครับผมเพราะฉะนั้นต้อง ตอนใช้ครับผมค่อยรีวิวครับผม โอ้โหมันซื้อไว้เก็บเลย โอเคเพราะฉะนั้นผมยังไม่รีวิวแล้วกันขอรีวิวของอย่างอื่นแล้วกัน อะไรเอ่ยอันนี้ก็เคยรีวิวแล้วถุงสวมนิ้วนะครับเวลาเรา เล่นคอมพิวเตอร์ โอ้ยของเจ้านี้ผมว่า work กว่าถุงใหญ่กว่า ราคาถูกกว่าด้วยสิครับเจ้านั้นผมซื้อ30 บาทนะครับ เจ็บใจ เจ้านั้นผมซื้อ30 บาทเจ้านี้ผมซื้อคู่เท่าไหร่รู้ไหมครับ คู่ละ6 บาท ใหญ่กว่าด้วยสวมนิ้วได้ดีกว่าด้วย น่าเสียดายโอเค อันนี้มันของที่เรารีวิวแล้วเราจะไม่รีวิวซ้ำ เราพูดถึงอย่างอื่นนะครับ1 2 3 4 5 6อันนี้คืออะไรครับนี่แหละครับสิ่งที่เราจะได้รีวิว ผมว่ามันเกี่ยวกับโทรศัพท์แน่นอน ฉีก ฉีกใช่เลย นี่แหละครับของดีที่รออยู่ มันคือ ที่หนีบโทรศัพท์ ที่หนีบโทรศัพท์ อันนี้ที่หนีบโทรศัพท์ครับ อยากรู้ก็คือต้องลองกับขาตั้ง ผมเอาขาตั้งกล้องไปทิ้งไหน พระเจ้า ขาตั้งสีขาว หายไปแล้ว โอเค ไม่ต้องใช้ขาตั้งก็ได้ ไอตัวนี้ครับผมใช้หนีบโทรศัพท์ สักเครื่องไหม โอเคถอดแป๊บหนึ่งคงไม่เป็นไร โทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งนะครับแซมซัง ใช้ยังไงอ๋อปลดล็อกตรงนี้โอ้ยเจ๋ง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 ก็จะเลื่อนออก แจ๋ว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  เพราะฉะนั้นมันจะไม่ออกแรงกดหรือหนีบโทรศัพท์เรามากเกินไปเหมือนพวกตัวที่เป็นสปริง พวกนี้มันใช้เกลียวยึดโอเคเจ๋งมากแต่โทรศัพท์ใหญ่อย่างนี้เอาอยู่แล้วเอาอยู่โอ้โห เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ โอ้นี่ผมชอบมากเลยโดนใจได้เลย ตัวนี้จำได้ว่าซื้อ51 บาทมั้ง51หรือ52 บาท เราข้างหลังนี้ปรับได้นะครับสมมุติเราจะเปลี่ยนองศา นะครับแล้วก็ย้ายขวาซ้ายได้แต่ผมไม่อยากปรับมากเดี๋ยวมันเบี้ยวเพราะผมต้องการตรงๆนี่แหละ เราก็ไม่รู้จะจับเอียงเบี้ยวมันไปทำไม ยกเว้นว่าจับเป็นแนวตั้งนะครับอันนั้นก็คือโทรศัพท์เครื่องเล็กเนี่ย เครื่องเล็กจะต้องเลื่อนหน่อยนึงนะครับปรับ อย่างเงี้ยพอดีเลยแต่จะรู้ว่าใช้ได้จริงๆนะครับเราต้องลองกับเครื่องเล็กอยู่ดีแหละ โทรศัพท์เครื่องเล็กข้าพเจ้าอยู่ไหนเอ่ย วิ่งไล่ตามสาย คนบ้าอะไรจำไม่ได้ว่าวางโทรศัพท์ไว้ที่ไหน ผมไม่ต้องโทรหา หาโทรศัพท์ไม่เจอ โอเคเอาโทรศัพท์เก่าแล้วกันไอ้ของที่ไม่ได้ใช้ละ ดียังพอเก็บซากมันไว้อยู่ หาไม่เจออีกซ่อนดีมาก เอาเครื่องนี้แล้วกันรำคาญอ่ะ แต่มันก็ขนาดก็พอๆกันแหละจริงๆผมนี่ไงเจอละ คนบ้าอะไรเก็บโทรศัพท์ไม่เป็นที่ เดี๋ยวนะ เลื่อนออก อันนี้นะครับเราอาจจะเลื่อน อย่างนี้ได้ไหม เราจะใส่แค่นี้ ล็อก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  ล็อกล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่หมุนหมุนหมุนล็อกยึดละเห็นไหม ยึดละทีนี้ เรายังไม่ถ่ายมุมนี้เราอยากถ่ายทางตั้งนะครับแล้วก็บิดข้างหลังอ๋อ เจ๋ง ส่วนตัวนี้ก็ยึดเข้ากับขาตั้งโหผมว่าแจ๋วเลย แจ๋วเลยไอ้นี่แจ๋วเลยใช้ได้ละ ชอบนะเนี่ย ราคาแค่51 บาท โอเคนี่ผมว่าโดน นะ ไม่แพง51 บาท พลาสติกก็ไอตัวขาตั้งทั่วไปแหละนะ ขาตั้งขาจับมือถือทั่วไปซึ่งผมว่าโอเคละ นะตั้งอันนี้ตั้งให้ตรง ตั้งให้ตรงนี่ใช้สำหรับถ้าถ่ายแนวนอนก็อย่างเงี้ย โอเคนะครับผมวัตถุดิบนะครับการออกแบบดีไซน์ราคา ความคุ้มค่าทุกอย่างผมว่าลงตัวหมดเนี่ยนะ โอเค สำหรับราคานี้ผมว่าคุ้มค่า ใน Lazada มีขายครับใครสนใจนะครับหาเอาเองผมไม่บอกหรอกร้านไหนผมไม่ได้มาโฆษณาให้เขา ผมแค่มาบอกให้รู้ว่าในจักรวาลนี้มีของชิ้นนี้ขายอยู่นะครับของแบบนี้ขายอยู่สนใจหากันเอาเองครับผมแค่มารีวิวเฉยๆ ครับผมขอบคุณมากครับที่เสียเวลาดูคลิปบ้าๆบอๆไร้สาระอะไรแบบนี้เดี๋ยวโอกาสหน้ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวใหม่ให้ดูครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ